สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนไปเที่ยววัดโพชัยหลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคายนะคะ น้องซาร่าก็มาถึงวัดแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ น้องซาร่าก็จะไปซื้อเครื่องไหว้ธูปเทียน แล้วก็มาไหว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนมาไหว้พระตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคน วัดเขาสวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ไหว้พระตรงนี้แล้วก็เราก็จะเข้าไปไหว้ในโบสถ์นะคะ ทุกคนนะคะน้องซาร่าจะพาทุกคนชมบรรยากาศรอบวัดก่อนนะคะ นี่เจดีย์นะคะ ทุกคน วัดสวยงามมาก บรรยากาศร่มรื่น อิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ ทุกคน ไหว้ขอพรไปด้วยกันนะคะ ทุกคน เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ รู้สึก อิ่มบุญมากเลยนะคะทุกนี้วันนี้ วันนี้ก็ว่า น้องซาร่าก็มาไหว้ขอพรนะคะ ทุกคน วัดโพชัยหลวงพ่อพระใสนะคะ ทุกคนขอให้สุขสมหวังนะคะ ทุกคน วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ